ก็คือเวลายิงนะครับ จะแสดงภาพสังหารนะครับนี่
Slow me down, cause I feel alive now.
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์หรือว่าไอเทมโค้ดเกมไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี เกมออนไลน์หรือว่าบริการเติมเกมที่ราคาถูกสุดในประเทศไทยนะครับต้องเว็บนี้เลยนะครับขั้นเทพนะครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับบอกเลยว่าใช้ดีจริงครับ
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวียดนามนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาดู skin ปืนใหม่นะครับ โอเค ก็ไปที่ Lucky Royale นะครับ skin ปืนนี้นะครับ เป็น skin ปืน SPAS นะครับ บวก damage สอง บวก magazine หนึ่ง แล้วก็ลบความแม่นยำลงนะครับสำหรับ skin ปืนนี้นะครับ ดียังไงก็คือเวลายิงนะครับ จะแสดงภาพสังหารนะครับ นี่ แสดงภาพอาวุธเวลาสังหารนะครับ ตามนี้นะครับ เหมือนพวก skin ปืนอัปเกรดอ่าตรงนี้นะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมก็จะมี อ่าภาพสังหารขึ้นให้เนาะนะครับผมในแบบ เป็นพื้นหลังชื่ออะไรประมาณนี้นะครับผมถือว่าดีเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนาะนะครับ ก็ใกล้จะเข้าแล้วนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูอ่าในเซิร์ฟไทยที่เขาแจ้งไว้นะครับ ตอนนี้ก็คือ วันที่เก้าก็คือวันพรุ่งนี้เนาะวันนี้วันที่แปดนะครับ ก็ จะมี skin ปืนตัวนี้นะครับทอมสันนะครับ แล้วก็ตัวนี้กลับมาอีกรอบนึงนะครับ ก็คือ skin ปืนซองม่วงนะครับผมเอ้ย เดี๋ยวนะซองม่วงมันก็มีอยู่แล้วนี่ใช่ไหม ซองม่วงมันมีอยู่ในร้านค้าไม่ใช่หรอใช่ปะของรู้สึกว่าของไทยมันอยู่ในในกล่องหรือเปล่ากล่องสุ่มนะครับอ่ะศึกสองปืนอาจจะเป็นอ่าอยู่ในตู้สุ่มนะครับผม ตู้สุ่มแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันก็คือ อ่า จี เอ็ม เขารีวิวไปแล้วแต่ผมไม่ได้ไปดู จี เอ็ม นะก็เออไปดูช่อง จี เอ็ม ก็ได้เนาะลืมไปเออนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็คือมันน่าจะอยู่ในตู้ที่แบบว่า อ่ามีสองปืนอะไรแบบเงี้ยตู้ที่แบบว่า อ่าใช้เพชรประมาณ สองพัน เพชรอะไรเงี้ยได้แน่นอนรับประกันว่าได้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วก็พูดกันไปเนาะนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงพี่เสือนั่นเองนะครับผมเพิ่งเข้านะของเซิร์ฟนอกเข้ามานานแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมแล้วก็วันที่สิบนะครับก็รู้สึกว่าจากที่ผมดูเนี่ยน่าจะเป็นชุดก็อตจิที่มันจะมาหรือเปล่านะครับนี่นะก็คือชุดสีนี้นะครับสีเขียวๆ ท้องเหลืองแบบนี้แล้วก็ชุดนี้นะครับสีดำนะครับแล้วก็มีชุดสีขาวเนาะที่จะเข้านะครับผมน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับโอเควันที่สิบเอ็ดนะครับก็จะมี Hello World นะครับผมก็จะมีท่าทางของโมโคแล้วก็เป็นชุดของโมโคนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับ วันที่สิบสองกันยานะครับก็จะเป็น สายซิ่งนะครับก็คือรถน่าจะเป็นรถคันนี้นะครับนี่นะครับ จากที่ผมไปดูเซิร์ฟนอกมานะ น่าจะเป็นรถคันนี้ อ่ะ เอ้ย ใน ในเซิร์ฟนี้มีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกัน เซิร์ฟนี้ไม่น่าจะมีหรอกมั้ง อ่า ไม่น่าจะมีนะครับ เซิร์ฟนี้ ไม่เห็นนะ ยังไม่เข้านะ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟไปดูเซิร์ฟ อ่า น่าจะเป็นเซิร์ฟบราซิลนะ เขาเข้าแล้วเป็น อ่า skin รถนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม มาอัปเดตข่าวสารสั้นๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย